บารมีปู่ท้าวเวสสุวรรณปกปักคุ้มครองรักษา ราศีตุลปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดูดวงชะตาเศรษฐี ชะตารับทรัพย์รวยโชคสมหวังดังใจหมาย ดวงเศรษฐีเกิดขึ้นในโชคชะตาของท่าน เปิดไพ่เสี่ยงทายย้ำดวงชะตา ดูดวงเศรษฐี ชะตาชีวิตของท่าน ชะตาตกชิงไหวชิงพริบ เล่ห์เหลี่ยมแพรวพราว ทำอะไรต้องระแวดระวัง แต่ด้วยบุญกุศลวาสนา ดวงชะตาท่านกำลังจะเปิด รุ่งโรจน์สำเร็จสมหวังดังใจหมาย ทุกสิ่งทุกอย่าง จะร้ายจะกลับกลายเป็นดี สิ่งต่างๆสะท้อนกลับไป ใครเล่นร้ายก็สะท้อนกลับ เรื่องราวร้ายๆเรื่องราวอาถรรพ์เรื่องราวต่างๆได้มาลายหายไปสิ้น ดวงชะตาท่านกำลังจะเปิด เป็นเศรษฐีเงินล้าน ดวงชะตาท่านกำลังจะพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านที่ดี เรื่องแพ้ชนะอย่าไปกังวล เพราะท่านจะต้องต่อสู้แข่งแย่งชิงดี อำนาจบารมีวาสนา และท่านจะได้เป็นที่หนึ่ง สิ่งต่างๆจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ความขัดแย้งในทุกสิ่งทุกอย่างการแข่งขันจะต้องมีการพิสูจน์ การที่มีข้อผูกมัดในเรื่องเพศ ว่าท่านจะต้องเป็นเพศชายหรือเพศหญิง ในตำแหน่งหน้าที่การงาน สิ่งเหล่านั้นมันจะไม่สามารถขัดขวางท่านได้ต่อไป ทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นในโชคชะตาและอุปสรรค การแข่งขันมีช่วงเวลาแห่งการแสดงออก ความแข็งแกร่งเกิดขึ้นทางด้านเรื่องสุขภาพ ร่างกายแข็งแรง ชัยชนะกำลังจะเข้ามา ท่านจะมีความพยายามสูงเป็นพิเศษในช่วงชะตาช่วงนี้ ความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้านะครับ จะเกิดขึ้นแต่ว่าเหนื่อยก็ยอมทน ปัญหาเงินทองกำลังจะประสบความสำเร็จนะครับ แต่ว่ายอมเหนื่อยนะครับ การที่ท่านเหนื่อยไม่ได้แปลว่าเงินท่านจะไม่มี ยิ่งเหนื่อยยิ่งรวยท่านจะเอาหรือไม่ โชคชะตาเศรษฐีเงินล้านกำลังจะเข้ามา โชคใหญ่เงินทองวาสนาถูกรางวัลที่หนึ่งก็เป็นไม่ได้ ระแวดระวังกับทุกสิ่งทุกอย่าง ใครคิดร้ายใส่ร้ายป้ายสี ระวังสิ่งนั้นจะย้อนกลับไป เพราะว่าดวงชะตาท่านกำลังจะแข็ง อำนาจบารมีวาสนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองท่านอยู่ ดวงชะตาตกตำแหน่งร่ำรวย ความฝันจะเกิดความแม่นยำ ชี้โชคชะตาในช่วงนี้ ท่านทำอะไรจะรู้สึกว่ามีลางบอกเหตุ มีเรื่องราวต่างๆคอยบอกกระซิบ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยหนุนนำดวงชะตา ความสุขความเจริญจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินทองด้วยอำนาจบารมีวาสนา ดวงชะตาตกอำนาจ ไม่นานจะรวยเป็นเศรษฐีเงินล้าน พลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านดี ความสุขความเจริญบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน เปิดไพ่ย้ำดวงชะตา สิ่งต่างๆเกิดขึ้นกับตนเอง มีความพอใจในสิ่งที่ตนเองมีอยู่ ใครจะทำเกินหน้าเกินตาปล่อยเข้าไป ทุกสิ่งทุกอย่างเดี๋ยวเข้าตัวเอง ดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งธุรกิจการงานการเงิน ขอทำนายว่าดวงชะตาท่านจะประสบความสำเร็จโดยง่าย การงานการเงินสะดวกสบาย ทุกสิ่งทุกอย่างจะคอยอำนวยความสะดวก เวลานี้เป็นเวลาแห่งผลผลิต ทุกสิ่งทุกอย่างจะเข้ามาทำให้ท่านรู้สึกว่าการงานการเงินมันราบรื่น ผลผลิตของท่านจะงอกงาม เป็นคนที่ได้รับอบรมมาดี มีสติปัญญาล้ำเลิศ ใครจะแข่งแย่งชิงดีอิจฉาให้ร้าย อย่ามาคิดลองดี โชคชะตาของท่านกำลังจะเปลี่ยนไป เศรษฐีเงินล้านบังเกิด ถูกรางวัลใหญ่ทำไมจะเป็นไม่ได้ รับทรัพย์รวยโชคสมหวังดังใจหมาย ถ้าเมื่อคืนฝันเห็นงู งูมารัดที่เอวนะครับ เพศตรงข้ามจะนำพาโชคลาภเงินทองวาสนาเข้ามาสู่ตัวท่านแล้ว ดวงชะตาท่านอาจจะตกถังข้าวสาร รวยรวยรวยต่อแต่นี้ไปดวงชะตาร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองท่านมีเกณฑ์ได้เงินก้อนโต จะหมดหนี้หมดสินร่ำรวย เงินเหลือกินเหลือใช้ประสบความสำเร็จ ชะตาชีวิตราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี เปิดไพ่ย้ำดวงชะตาดูเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้น โชคชะตาช่วงนี้จะเฉลียวฉลาดนะครับ ฉลาดกล้าได้กล้าเสีย ฉลาดจนกลัวนะครับ ศัตรูของท่านจะกลัว และดวงชะตาของท่านจะเปิดรุ่งโรจน์สำเร็จ แต่ว่าใครบางคนจะกลัวท่านเป็นอย่างมาก เขาเรียกว่ากลัวจนตัวสั่น กลัวแทบจะทนไม่ไหว กลัวกระวนกระวายนะผมกลัวว่าท่านจะได้ดี ประสบความสำเร็จเกินหน้าเกินตา ดวงชะตาของท่านอาจจะพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านดีนะครับ รุ่งโรจน์ประสบความสำเร็จอย่าหันมองไปข้างหลังนะครับ จงมองไปข้างหน้านะครับ ดวงชะตาจัดแจงกับทุกสิ่งทุกอย่าง และดวงชะตาท่านเปรียบเหมือนดวงดังเช่น ดวงใหญ่ ดวงใหญ่เกิดขึ้นในโชคชะตา ท่านจะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จนะครับ ใครจะกลั่นแกล้งในโชคชะตาของท่านทำได้ยาก อำนาจบารมีวาสนาจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ดวงชะตาตกตำแหน่งการต่อสู้แข่งแย่งชิงดี อำนาจบารมีวาสนาก็เป็นเรื่องปกติ ท่านควรจะจัดแจงกับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ด้วยบุญกุศลวาสนาของท่านเป็นอย่างนี้นะครับ จะไปเหมือนใครก็ไม่ได้ ก็ต้องมีการดัดแปลงพลิกผันนะครับ คนอื่นจะไปค้าขายงานใหญ่นะครับ เขาทำสำเร็จเราทำอีกอย่างหนึ่ง งานเล็กรวมๆเข้าก็ยิ่งใหญ่เช่นเดียวกัน ดวงชะตาของท่านเป็นในลักษณะนี้ อำนาจบารมีวาสนาบังเกิด ดวงชะตาท่านตกตำแหน่งเอาแน่เอานอนไม่ได้ ความสุขสมหวังดังใจหมายจะเข้ามา แต่ยังไงก็แล้วแต่จะรวยไม่รู้ตัว ความสุขสมหวังดังใจหมายเข้ามา เอาแน่เอานอนไม่ได้ก็คือความแน่นอนในความรวย เกิดขึ้นในโชคชะตาเราไม่ได้อวย เราไม่ได้สนใจ แต่ในโชคชะตาเรามาเปิดไพ่ดูเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้น ความสุขสมหวังดวงชะตาท่านตกตำแหน่งเดอะสตาร์นะครับ เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินจะโยกย้ายไปถึงจากแดนไกล ผู้คนจากแดนไกลหรือว่าท่านที่ไม่เคยรู้จักมาก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นฝรั่งมังค่าหรือว่าจะเป็นใครนะครับอาจจะนำพาโชคลาภมาให้แก่ท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นธุรกิจออเดอร์ใหญ่ Big Order ท่านจะได้เจอออเดอร์ใหญ่ครั้งใหญ่ในครั้งนี้ โอกาสเข้ามาประเดประดังทำให้ท่านสุขสมหวังดังใจหมายดวงชะตาบุญกุศลจะมาหนุนนำดวงชะตาทำให้ท่านส่งผลให้ครอบครัวของท่านอยู่ร่มเย็นเป็นสุขทุกคนจะมีความแช่มชื่นแจกเงินจับจ่ายกับผู้พี่น้องนะครับผมไม่ว่าจะเป็นลูกชายของท่านลูกสาวของท่านหรือว่าแฟนของท่านนะครับจะมาหนุนนำดวงชะตาทำให้ท่านดวงเปิดรุ่งโรจน์สำเร็จสมหวังดังใจหมายดวงชะตาตกตำแหน่งดวงดาวนะครับเหมือนกับดวงดาวกำลังจะพุ่งไม่ใช่ดาวตกนะครับแต่ว่าเป็นดาวพุ่งดาวพุ่งขึ้นทะยานขึ้นฟ้าทำให้ท่านสุขสมหวังดังใจหมายสุขสกาวบนแสงสว่างนะครับแสงสว่างจะส่องลงมาพระสุธาทำให้ท่านรู้สึกแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี ดวงชะตาจะตกตำแหน่งบุญบุญกุศลวาสนาทำอะไรก็ประสบสำเร็จไปไหนก็มีแต่คนรักมีแต่คนเมตตาเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งนะครับผมมีการเขาเรียกว่าก้าวกระโดดนะครับมีการเปลี่ยนแปลงอย่างก้าวกระโดดเจริญรุ่งเรืองนะครับจนทำให้ท่านรู้สึกอิ่มอกอิ่มใจ ต่อแต่นี้ไปดวงชะตาที่ท่านตกย่ำแย่นะครับกำลังที่จะเป็นถอนไม้แห้ง ถอนไม้แห้งนั้นกำลังจะมีโดนน้ำเข้ามาชำโลมนะครับจะมีดอกไม้ขึ้นมางอกงามทำให้ท่านรู้สึกแช่มชื่นราบรื่นสมหวังนะครับทุกสิ่งทุกอย่างมันเหมือนกับไม้แห้ง นะครับกำลังจะผลิบาน นะครับผมน้ำกำลังพัดเข้ามาแล้วช่วงฤดูฝนกำลังเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นรีบโกยได้รีบโกยเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ดวงชะตาท่านมีอำนาจบารมีวาสนา ทำสิ่งใดก็สมดังปรารถนา แต่บางคนกลับมองข้าม มองข้ามกับทุกสิ่งทุกอย่างกับคุณงามความดี กับทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านมี อำนาจบารมีวาสนาบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน เหมือนกับเป็นดวงเสือใหญ่ สิงโตใหญ่ ไปไหนก็มีแต่คนรักมีแต่คนเมตตาแต่แน่นอนครับศัตรูหมู่มาร คนที่เจ้าเล่ห์จะคอยแว้งกัด ครับแว้งในที่นี้ก็คือว่าเขาจะไม่สนใจหน้าอิฐหน้าปูนใดๆทั้งสิ้น เขาพยายามทำในสิ่งที่เขาอยากทำจากความรู้สึกจากใจเบื้องลึก จากสันดานของเขา ยังไงก็ขุดไม่เกิดยังไงก็ไม่ต้องสนใจกับสิ่งที่เขาเป็น เพราะว่าสิ่งนี้จะตามติดเขาไปทุกภพทุกชาติ เขาทำอะไรก็จะติดขัดติดติดขัดขัด ด้วยอำนาจบารมีวาสนาท่านแต่ว่าท่านอาจจะถูกรบกวนกับคนเหล่านั้น คนเหล่านั้นอาจจะทำให้จิตใจของท่านว้าวุ่นนะครับ เพราะฉะนั้นท่านอาจจะรู้สึกว่าข้าไม่ใช่เพื่อนเล็กเองนะเว้ย ดวงข้ามีบารมีอันยิ่งใหญ่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษา ทำให้ดวงชะตาท่านพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านที่ดีแต่ว่าโดนใครบางคนกลั่นแกล้งในโชคชะตา ดวงใหญ่เกิดขึ้นทำให้ท่านรู้สึกราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี แต่ว่าดวงชะตาโดนกลั่นแกล้งทำให้รู้สึกติดติดขัดขัดมันเหมือนโดนมดกัด เหมือนทำให้ท่านรู้สึกย่ำแย่ในบางช่วงชะตา โดนเรื่อยๆมันก็เจ็บปวดรวดร้าวอาจจะเกิดโมหะความโกรธ ความโกรธนั้นอันตรายเป็นอย่างมาก ทำให้ชะตาชีวิตเกิดความย่ำแย่ ความรู้สึกแย่ ความรู้สึกย่ำแย่ การรู้สึกที่จะต้องประหัตประหารใครบางคน เหมือนติดคุก เหมือนติดนรก ท่านควรที่จะต้องระแวดระวังกับปัญหาต่างๆ จัดแจงทุกสิ่งทุกอย่างให้ดี ดวงชะตาตกตำแหน่งเศรษฐีเงินล้าน อำนาจบารมีวาสนา จะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง